โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Sagiri Channel นะ ในวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ หกสามสาม นะครับ กับเกม One Punch Man The Strongest ในวันนี้ก็จะมีจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ เข้ามานะครับ ก็จะเป็นคอ meta ปัจจุบันนะ เออในเวลาตอนนี้ที่เรามาสุ่มก็เป็นเวลาตีสี่นะครับ แล้วก็เป็นวันแรกด้วย ก็เพิ่งเข้ามาตะกี้เลยนะจักรพรรดิเด็ก โอเค วันที่เท่าไหร่แล้วผมก็จำไม่ได้นะที่ผมเล่นมา แต่เราก็จะไปสุ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เราก็จะกดไปโลแรกเลยนะครับ ตัวดำตอนนี้เราก็มี สองร้อยเจ็ดสิบสาม ใบนะ ยังไม่ซื้อเพิ่มนะครับ โอเคมา กดค่าไปโลแรก ปั๊บสีม่วงมานะ แต่เราจะลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ปลุกเป็นคนแรกของเซิร์ฟหรือเปล่า ถ้าไม่เราถ้าเราไม่ลีลานะ เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนิดนึงนะ โอเคมาโลที่สองนะครับ ปั๊บปั๊บอุ้ย โลที่สองลูกแก้วพัฒนาออกนะเอ้ยหินพัฒนาดิ โอเคถือว่าดูดีนะครับ ออกตั้งแต่ ยี่สิบ ใบแรกเลยนะ ร้อยวันพันปีผมเล่นมาเพิ่งออกอย่างนี้นะครับเนี่ย เฮ้ยหรือว่าจักรพรรดิเอกเราจะหมดไม่เยอะ ตอนนี้เราขอแค่ลูกแก้วมาก่อน สองร้อย เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบนะ เราก็จะได้จากพระเด็กเลยนะครับ เพราะว่าในคลังเรามีกล่องเลือก เอ่อหิน โอเค แบบนี้นี่เองน่าจะเป็นจากพระเด็กร่างแรก เรามีหินเอ่อพัฒนาเป็นกล่องเลือกนะครับ ที่ได้จากตอนต้นเกมนะ ที่เราสุ่มตั๋วแดงนะครับ มาโลที่เท่าไหร่แล้ววะ โลที่ห้าสิบหรือเปล่า ใช่ปะ โอเคโลที่ห้าสิบนะครับ จากพระเด็กร่างแรกเราก็ออกโลที่สี่สิบเลยนะ ถือว่ามาไวนะครับตู้นี้ ไปต่อยอุกกาบาตกดข้าม ปั๊บลูกแก้วมาตอนไหน โอเคสีม่วงนะ ไปโลที่เจ็ดสิบนะครับ จังหวะนี้ลูกแก้วต้องมาแล้วไหม หรือมันไปออกเห็นพัฒนาตอนต้นๆแล้วลูกแก้วไม่ออกนี่พอเลยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคไม่มาว่ะ โอเคเราก็ไปดูเช็คที่กิจกรรมจากพระเด็กก่อนนะ ที่เราสุ่มตัวดำไปนะครับ หรือว่าเราสุ่มไปกี่ใบแล้วนะ เฮ้ย อันนี้กิจกรรมเติมแบงค์เขียว เฮ้ย โอเค เราสุ่มไปเจ็ดสิบใบแล้วนะครับ เราต้องสุ่มแปดสิบแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะ โอเค สุ่มไปใบที่แปดสิบ คือถ้าได้ก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบใบนี่คือดีมากเลยนะ เราจะได้สามารถปลุกจากพระเด็กได้เลย แต่ยังไงเราก็ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบใบ เฮ้ย เอ้าไอ้เชี่ยเด็กมา โอเค อย่างน้อยเราก็ไม่โดนการันตีนะ แต่น่าจะสุ่มต่ออีกเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบใบนะครับ เดี๋ยวก็มารับของดูก่อน เอ่อ เพราะว่าตอนนี้หินพัฒนาไม่น่าพอ ตอนนี้มีสองหินพัฒนานะ ถ้ารวมในคลังอีกหนึ่งก็เป็นสาม เราขาดหินพัฒนาอีกหนึ่งนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปลุ้นหินพัฒนากันต่อนะ เดี๋ยวเรามากดเปิดก่อนดีไหม ไม่ดีกว่า เก็บไว้ก่อนเผื่อเราออกเยอะ มา สุ่มไปต่อนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลุ้นหินพัฒนาต่อนะครับ โอเค ถ้าออกสองหินนี้ก็จะดีมากเลยนะ ไม่ดิ ถ้าออกอีกสักหินหนึ่งอะ แล้วเราไปรับอีกการันตีเราก็จะได้จากพระเด็กเลย เราไม่ต้องเปิดกล่องนะ แล้วเราก็จะประหยัดให้ฟูบุกิ ยู อาร์ เดือนหน้าด้วย โอเค หินพัฒนาออกไหม ไม่ออกฮะ ไป สุ่มต่อนะครับ ถึงเราจะได้ลูกแก้วแล้วก็เถอะ ปั๊บ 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 หินพัฒนาออกหรือไม่ ไม่มาฮะ โอเค เราสุ่มไปกี่ใบแล้ววะ ตอนนี้เราก็สุ่มไปแล้ว ร้อยสิบใบนะ เหลืออีกใบโลสุดท้าย ไปสุ่ม โลนี้จะมาหรือไม่ ถ้ามาถือว่าดีมากเลยนะ หินพัฒนา โอเคมาไหม อืม ปั๊บ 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 ไม่มาวะ โอเค ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน อย่างน้อยเราก็จบ ร้อยยี่สิบ ใบเหมือนเดิมนะ โอเค มาเปิด หีบหินเลือกหินพัฒนา ยู อาร์ กันเลย เราจะเลือกเป็นฮีโร่นะ ถ้าเลือกปีศาจนี่ดวงซวยจัด ถ้าเลือกเป็นปีศาจนี้หน้ามืดนะ โอเค เราก็จะมาปลุกเด็กกันเลย เด็กอยู่ไหนวะร่างแรก เอ่อ อุ๊ย ตาถั่ว มา ปลุกร่าง ยู อาร์ นะฮะ เพื่อเป็นคอใหม่ให้กับทีม ปั๊บ ปลดไปเลยนะ พลังก็บวกมานะครับ ไอ้ ไอ้จักรพรรดิเด็กที่ผมใส่ในทีมนี่ผมไว้รอปั้นจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ นะ เราก็ประสานกันเลยนะ ปั๊บ นี่ก็เป็นตอนอันตินะครับ ปล่อยชิบะบอมไปตีแถวหน้าสามตัวนะ ก็จะเพิ่มอัตราต้านทาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาเมจ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้ง โอเค เราก็ได้คอใหม่ในทีมมาแล้วนะ ก็จะเป็นคอเมตาด้วย โอเค จากพระเด็ก ยู อาร์ เราก็ได้ใช้ยาวๆนะ จนกว่าคอใหม่จะมา ไปอยู่ไหนวะ ไว้ไหนแล้วเนี่ยเอ้ย ตาถั่วแล้ว ก่อเข้าเกมใหม่ก่อน โอเค อยู่นี่แล้ว แล้วก็จะเอาเด็กมาใส่ในทีมนะ แทนร่างแรกนะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดทีมสักหน่อยนะครับ จะได้มันตึงๆนะ โอเค เอ่อ เอาแฟลชไปแทนคิงดีกว่า ให้บัฟให้คิงเพิ่มเลือดนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปปั้นจักรพรรดิเด็กสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะตัดมาตอนที่เราปั้นจักรพรรดิเด็กเสร็จแล้วนะครับ ก็จะย่อยร่างแรกมาใส่นะ โอเค ไป
Two thousand years later.
โอเค ก็ตอนนี้เราก็ได้ปั้นจักรพรรดิเด็กเสร็จแล้วนะครับ ก็พลังรวมอยู่ที่หนึ่งล้านนะ ในตัวจักรพรรดิเด็กนะครับ ก็ปั้นยังไม่สุดมาก เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะปั้นอะไรบ้าง เออ ส่วนเศษม่วงนี่เราฟาร์มยังไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังไม่เปิดให้ฟาร์มนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ตีห้าเนี่ยแหละ ส่วนแผนทักษะก็ใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีของนะ ขั้นสูงก็เปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่า เอ่อ ยังไม่สี่ดาว แล้วตาก็ไม่มีด้วย ส่วนไอเทมเฉพาะกับตาเฉพาะนี่อัพไปอย่างละสองดาวนะครับ ส่วนของอัพนี่ยังไม่มีนะ ขาดแคลนทรัพยากรจัด ส่วนอุปกรณ์เราก็ใส่เป็น เอช พี นะ ตามมีตามเกิดนะครับ เพราะว่าผมเกลือของทองมาก การ์ด buff เราก็ใส่เป็น เอช พี เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อย่างน้อยก็มีของทองแล้ววะ การ์ด buff เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูที่ทีมนะ ทีมก็จัดประมาณนี้นะครับ จริงๆแฟดไว้ให้คิงดีกว่า จะไว้เพิ่มเลือดนะครับ เผื่อเจอซอมบี้ ยู อาร์ แฟดแม่งก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้นะ ผมไม่น่าทำเลยเสียดายมาก โอเค อันดับรวมตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ ก็พลังหกล้านหกแสนหกหมื่น ตองหกด้วยไง เลขหน้า แล้วก็ผ่านด่านอยู่อันดับที่ยี่สิบสาม ตัวละครสุดแกร่งนี่จะเป็นกระบองเหล็กนะครับ อยู่อันดับที่ยี่สิบ ก็ถือว่าตกมาไกลนะ กิลก็อยู่อันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็พลังรวมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราพาไปทดสอบทีมหลังจากเราได้จากพระเด็ก ยู อาร์ มานะ เราก็จะเข้ามาในเพื่อนนะครับ อันนี้เราเลือกคนตีไว้ละ มา คนนี้แหละ น่าจะเป็นต่างชาตินะครับ คนเนี้ย พลังก็ต่างจากผมเยอะมากเลยนะ ประมาณสามล้านเลยนะครับ เกือบๆอ่ะ ก็จะมีซอมบี้แมน จี โฟร์ ยุง เอ่อ จากพระเอก ยู อาร์ แล้วด้วยนะครับ เขาเนี่ยเพิ่งตื่นมาสุ่มได้ โอ้โห มีแต่คนรอสุ่มเด็กนะ ไปกระบองเหล็กเราฟาดไปก่อนนะครับ จากกลยุทธ์ไล่อันติ แล้วก็มีกระบองด้วยนะ โอเค จี โฟร์ ฉี่มาใส่แถวบนเรานะครับ ตามด้วยราชาไล่อันติมานะ พร้อมกับยุง ยู อาร์ นะครับ ปาดม้าเท่าไหร่ ปั๊บล้านเอ็ดนะ ก็ถือว่ารู้สึกเบาๆแปลกๆ หรือว่าเป็นพลังของจากพระเด็ก ยู อาร์ หรือเปล่า นี่ ปาดไม่เข้าฮะ แบบมีคอเด็กนี่แบบยุง ยู อาร์ นี่ปาดเบาลงเยอะเลยนะ แล้วจังหวะนี้เราไม่มีลูกไฟใช้ฮะ เพราะโดนซอมบี้ยูแมนฮะ ยู อาร์ ตัดลูกไฟไปนะฮะ ยูแมนเฉยเลยเฮ้ย ไปตีธรรมดาไปฮะ ไม่สามารถไล่อันติได้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าจะต้องไล่อันติมันก็เสียลูกไฟด้วย เพราะเจอซอมบี้แมน ยู อาร์ นะ โอเคตีธรรมดาไป turn สองเนี่ยเราเราจะได้สวนหรือเปล่า แต่ผมไม่รู้นะว่าแม่งจะชนะหรือเปล่า ดูทีมเขาทีมเราดิ โคตรหลอยถ้วยเลยอะ ทีมเรานี่ตัวแบบ อะไรกับแฟดกับทัดเนี่ย ตัว damage เรามีแค่กระบองนะ แล้วก็ราชานะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทัด เอ่อ ปลูกอาวุธสามนี้เราจะช่วยหรือเปล่า ต้องถามว่ามันจะได้ออก ulti ไหม จังหวะนี้เขาไล่ ulti มานะ สองล้านสี่เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยุงเนี่ย ไปปาดอีกทีปั๊บ ล้านเก้า แต่ผมว่ารู้สึกเบาอยู่ดีนะ เพราะเจอคอดิกนะครับ แต่เราต้องดูเทียบกับ damage กระบองเรานะ กระบองเราจะได้ต่อยแล้วนะครับ ตีดิ ราชาต่อย เฮ้ย สลับกันเฉยเลย มาไล่ ulti ปั๊บ แปดล้านสอง มีทรงอยู่นะ ตัว damage เราเริ่มแรงอยู่นะครับเนี่ย ไปคิงไล่ ulti ที กระบองเราหวดไปใส่กระบองแถวบนเขาปั๊บ สิบสามล้านฮะ แล้วทาซึมุกิเราได้อะไรอันตีแล้วด้วย ปั๊บ อาวุธสาม ตีสนามพลังสามครั้งนะ แล้วมีราชาระเบิดสนามพลังให้อีก โคตรดี ปั๊บปั๊บไปตีธรรมดาไปฮะ ไม่มีลูกไฟใช้ โอเค ขนาดจักรพรรดิเด็กที่แบบไม่ใช้ลูกไฟอ่ะ มันยังอันติไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าตัวที่แบบ เออมันจะเพิ่มใช้ลูกไฟทุกตัวนะ ตัวละหนึ่งลูกไฟนะครับ จากแบบใช้สองลูกไฟเป็นหนึ่งลูกเอสามลูกไฟนะ ส่วนตัวที่ไม่ใช้ลูกไฟนี่ก็จะเพิ่มเป็นหนึ่งนะครับ จากซอมบี้แมนนะ โอเค เอ้ยเฮียชนะเฉย เฮ้ย โอเค น่าจะต่างเรื่องพลังนะ ผมว่า ก็ไม่น่าแปลกอะไรมาก เพราะว่าคนนี้เขาก็ไม่ค่อยเล่นด้วยดิ ดูดิพลังสามล้านสี่แปดร้อยฮะแปดพันแปดหมื่นแปดล้านไอ้เหี้ยหลอนแล้วกู โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ส่วนคลิปจะลงวันไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะผมขี้เกียจ